สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องนะครับซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าผักกาดหอม คอลัมน์นี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิดนะครับ วันนี้เป็นฉบับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผักกาดหอมให้ชื่อในทำนองเหมือนกับเป็นการตั้งคำถามนะครับว่าคดีหนึ่งหนึ่งสองควรจบแบบไหน อืม น่าคิดนะครับ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นผักกาดหอมบอกว่าอย่างนี้ครับ ต้องยอมรับว่าเป็นความคิดที่ดี ความคิดที่ว่าเนี่ยเป็นความคิดของณัฐฐามหัฒนา หรือเธอมีชื่อเล่นว่าโบ เป็นนักกิจกรรมเป็นนักเคลื่อนไหว ณัฐฐาเนี่ยโพสต์ข้อความผ่านสื่อโซเชียลบอกว่าอย่างนี้ครับเป็นลักษณะของการตั้งคำถามนะครับว่าถ้าถาม ว่าทำไมคดีหนึ่งร้อยสิบสองถึงควรจะใช้ช่องทางการขอพระราชทานอภัยโทษมากกว่าการนิรโทษกรรม ถ้าเกิดตั้งคำถามแบบนี้เนี่ยคุณณัฐฐาบอกว่า เพราะว่าคดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่มีการหมิ่นเกียรติตัวบุคคลที่เป็นประมุขของรัฐอยู่ ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราไปล่วงเกินใครก็ควรจะมีการขออภัยกันมากกว่าที่จะใช้วิธีการลบโทษออกไปเลย ต้องเรียกว่าเป็นโอกาสให้ผู้กระทำเนี่ย ได้แสดงความสำนึกผิด ผู้คนที่รู้สึกเดือดร้อนจากการกระทำเหล่านั้นเขาจะได้คลายความโกรธเคืองลงไปด้วย ต้องยอมรับว่าหลายคนเนี่ยกระทำรุนแรงมากและยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดการกระทำจนถึงทุกวันนี้ ถ้าเสนอลบโทษให้เฉยๆเนี่ยคงจะไม่มีใครสบายใจนอกจากคนที่เห็นดีเห็นงามกับการกระทำเหล่านั้นตลอดมา นี่แหละครับเป็นซุ้มเสียงของคุณณัฐฐาเขานะครับ ผักกาดหอมบอกว่า หลักการนี้เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้ใช้เฉพาะกับสถาบันพระมหากษัตริย์เท่านั้นนะครับไม่ใช่ แต่ว่ากับชาวบ้านธรรมดาธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็ควรจะนำมาใช้เช่นเดียวกันเพราะนี่แหละครับมันคือสารตั้งต้นในการนำไปสู่ความปลองดองและก็ความสมานฉันท์อย่างแท้จริง เพราะว่าคนที่รู้สึกผิด แล้วก็แสดงความขอโทษออกมาเนี่ยคือคนที่หมดสิ้นซึ่งความอาฆาตมาตร้ายเลิกผูกพยาบาทเลิกตั้งตนเป็นศัตรูแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือรู้ซึ้งแล้วว่าข้อมูลข่าวสารที่ตนได้รับเนี่ยมันผิดพลาดมันบิดเบือนอย่างไร มันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงหรือไม่ และที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือวิธีนี้จะไม่เป็นการสร้างความขัดแย้งเพิ่มเติมนะครับซึ่งจะต่างไปกับการนิรโทษกรรมอย่างสิ้นเชิง เพราะว่าการนิรโทษกรรมเนี่ยมันไม่ได้อยู่บนพื้นฐานแห่งการสำนึกผิดยังไงล่ะครับ แถมยังมุ่งเพียงแค่แก้ไขปัญหาการเมืองให้กับคนเฉพาะกลุ่มเท่านั้นเอง การนิรโทษกรรมในกฎหมายอาญาเนี่ยคือการลบล้างการกระทำความผิดอาญาที่บุคคลได้กระทำมาแล้วโดยมีกฎหมายที่ออกภายหลังการกระทำผิดกำหนดให้การกระทำนั้นไม่เป็นความผิด ให้ผู้ที่ได้กระทำนั้นพ้นจากการเป็นผู้กระทำความผิดซะฉะนั้นการนิรโทษกรรมในแง่กฎหมายแล้วเนี่ยเท่ากับว่าผู้นั้นไม่เคยทำความผิดมาก่อนเลยนะครับ ภาษาชาวบ้านก็คือบริสุทธิ์ผุดผ่องขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่สำนึกหรือไม่อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง การนิรโทษกรรมเนี่ยจึงไม่ใช่การแก้ปัญหาความขัดแย้งได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เพราะว่าการล้างผิดโดยที่ไม่ได้มีสำนึกของการกระทำผิดเนี่ยผู้กระทำผิดย่อมพร้อมที่จะกลับมาทำความผิดได้ตลอดเวลานะครับ ก็ดูนะครับอย่างกรณีการนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยไม่มีหลักประกันอะไรได้เลยว่าคนอย่างเพนกวินคนอย่างรุ้งคนอย่างอานนท์เนี่ยจะไม่กลับมาทำความผิดเดิมซ้ำอีกเพราะว่าเป้าหมายของคนกลุ่มนี้มีความชัดเจนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ เว้นแต่ว่าสำนึกผิดแล้วสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยไม่ถูกต้องสำนึกผิดและเข้าใจอย่างนี้อันนี้เป็นข้อยกเว้นฉะนั้น เมื่อเปรียบกับการขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ยมันจึงมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ อภัยโทษจะมีหลักการที่ค่อนข้างชัดเจนเป็นราชประเพณีที่สืบทอดมาแต่โบราณโบราณ ดังความที่ปรากฏในพระไตรปิฎกซึ่งมีอยู่หลายตอนด้วยกันนะครับอย่างเช่น อัฏฐกถาปัปพตูปัตตธาระชาดก ซึ่งเป็นตอนที่พระเจ้าโกศลเนี่ยได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อขอคำแนะนำว่าจะทำยังไง กับอมาตย์ของพระองค์ที่กระทำความผิด พระพุทธเจ้าก็ตรัสเล่าให้พระเจ้าโกศลฟังว่า ในอดีตเนี่ยกษัตริย์ของอินเดียคือพระเจ้าพรหมทัตซึ่งครองราชสมบัติกรุงพาราณสี พระองค์เนี่ยได้พระราชทาน อภัยโทษ กับอมาตย์ที่เป็นชู้กับผู้หญิงของพระองค์มาแล้วซึ่งทำให้พระเจ้าโกศลเนี่ยตัดสินพระทัยในการพระราชทานอภัยโทษให้แก่อมาตย์ของพระองค์เช่นเดียวกัน ยังมีเรื่องของอังคุลิมาลสูตรซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในยุคพุทธกาล เมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลกษัตริย์แคว้นโกศลเนี่ยได้นำกองกำลังทหารม้าจำนวนห้าร้อย ออกตามจับโจรองคุลิมานที่เที่ยวไปเข่นฆ่าประชาชนแล้วก็เอานิ้วมือผู้เคราะห์ร้ายมาร้อยเป็นพวงมาลัยแล้วก็สวมใส่เอาไว้ แต่กลับไปพบว่าองคุลิมานเนี่ยได้ออกบวชในพุทธศาสนาแล้ว พระพุทธเจ้าจึงตรัสถามพระเจ้าปเสนทิโกศลว่าหากโจรร้ายสำนึกความผิดและกลับใจมาเป็นผู้ถือศีล แล้วจะดำเนินการกับโจรร้ายนั้นอย่างไร พระเจ้าปเสนทิโกศล ก็ได้ตรัสตอบพระพุทธเจ้าว่าจะพระราชทานอภัยโทษแก่องคุลิมาน อุดมคติในทางพุทธศาสนาเนี่ยนะครับพระราชาย่อมคู่กับทศพิธราชธรรม ที่พระราชาทรงประพฤติเป็นหลักธรรมประจำพระองค์ในการปกครองบ้านเมือง เป็นการปกครองโดยธรรมะอันจะนำมาซึ่งประโยชน์สุขแก่ประชาชนโดยอภัยโทษเป็นอภัยทานจัดว่าเป็นทานอย่างหนึ่งซึ่งเป็นทศพิธราชธรรมข้อแรกของพระราชา ต่อมาเนี่ยนะครับภายหลังจากที่แนวความคิดเกี่ยวกับธรรมราชาได้แพร่จากอินเดียเข้าสู่ดินแดนสุวรรณภูมิในยุคราชอาณาจักรสุโขทัยช่วงพุทธศตวรรษที่สิบแปด แม้กระทั่งยุครัตนโกสินทร์ แนวคิดธรรมราชาเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีบทบาทที่สำคัญมากกว่าที่เคยเป็นมาในยุคราชอาณาจักรอยุธยา พระมหากษัตริย์มีพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงราษฎรเป็นอย่างมาก อาทิรัชกาลที่สามซึ่งทรงเห็นว่านักโทษที่ก่ออาชญากรรมต่างๆทั้งปล้นทรัพย์ทั้งสูบฝิ่นหรือว่าดื่มสุราเนี่ย เป็นผู้ที่เหยียบย่างบนทางที่นำไปสู่นรกในภพหน้า พระองค์มีน้ำพระราชหฤทัยเปี่ยมไปด้วยพระเมตตากรุณาจึงให้มีการเทศนาสั่งสอนหลักธรรมในพุทธศาสนา ซึ่งถ้าหากว่านักโทษสามารถปรับปรุงแก้ไขตนเองได้ก็จะได้รับพระราชทานอภัยโทษและก็รับเอาไว้เป็นขุนนางในราชสำนัก การพระราชทานอภัยโทษเป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ที่จะทรงพระกรุณาตามที่จะทรงเห็นสมควร ประเทศที่ใช้การปกครองระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างอังกฤษและไทยเนี่ยก็จะมีแนวคิดพื้นฐานเดียวกันนะครับคือพระมหากษัตริย์ทรงเป็นที่มาแห่งความยุติธรรม ภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คำว่า the king is the foundation of justice พระมหากษัตริย์ก็ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจสูงสุดในการอภัยโทษชนิดที่ศาลพิพากษาถึงที่สุดแล้วนะครับ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีพระราชกฤษฎีกาวางระเบียบการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เรียกว่าการพระราชทานพระมหากรุณาลดหย่อนผ่อนโทษรัชกาลที่หกนี้แหละครับที่ทรงประกาศเลิกปลดปล่อยนักโทษในโอกาสพิธีบรมราชาภิเษก และยังได้ตราพระราชกำหนดอภัยโทษพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ขึ้นมาใช้เป็นหลักเกณฑ์และก็วิธีการ สำหรับใช้พิจารณาการอภัยโทษให้ไปที่ชัดเจนแน่นอนลงไปเป็นที่รับรู้และก็ถือปฏิบัติของส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อให้มีความชัดเจนในการถือปฏิบัติ แต่ก็ถือว่าเป็นพระราชอำนาจขององค์พระมหากษัตริย์ที่จะตัดสินใจขั้นสุดท้ายด้วยพระองค์เองอยู่แล้ว ปัจจุบันเงื่อนไขและหลักเกณฑ์การขอรับพระราชทานอภัยโทษก็เป็นไปตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา และพระมหากษัตริย์จะทรงใช้พระราชอำนาจได้ก็ต่อเมื่อมีผู้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมขึ้นไปเท่านั้นซึ่งจะต้องมีผู้รับสนองพระบรมราชโองการด้วยก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ปัจจุบันเนี่ยนะครับ มีผู้ที่ก่อความผิดคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอยู่เป็นจำนวนมาก ถ้าหากว่าทุกคนสำนึกในความผิดจริงก็สมควรครับที่จะใช้วิธีการขอพระราชทานอภัยโทษแล้วผลที่จะได้ก็คือการลดความขัดแย้งในสังคม แต่ถ้าหากว่ายังยืนกรานจะใช้วิธีออกกฎหมายนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย พึงตระหนักไว้นะครับว่าผลที่ได้มันคือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งรอบใหม่นะครับ มนุษย์ ผู้เจริญแล้วเนี่ยต่างต้องรู้ดีครับว่าควรจะเลือกวิธีไหน ระหว่างการขอพระราชทานอภัยโทษกับการออกกฎหมายนิรโทษกรรมย่อมรู้ดีครับ